กาญจนบุรี โครงการคัดเลือกผู้นำท้องถิ่นที่มีผลงานดีเด่น ชาวบ้านตำบลปากแพรก ร่วมต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินผลงาน ผู้ใหญ่บ้านเพื่อเข้ารับรางวัลยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อาคารกาญจนมงคล วัดอุดมมงคล วัดเขาน้อย ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และประธานคณะกรรมการตรวจและประเมินผลการคัดเลือกผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด พร้อมด้วยคณะกรรมการประเมินผลงาน เพื่อพิจารณาคัดเลือกผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้า คน ประกอบด้วย นายวุฒิพงษ์ สุภัควณิช หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจโทรัชวิทย์ อมรเลิศวิทย์ ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี นางเอ็มออน บุตรแสงดี ผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายพงศักดิ์คล้ายจำแรง ผู้แทนพัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรี นายไพบูลย์พุทธิพงศ์ ผู้แทนท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรี กรรมการ นอกจากนี้ยังมีนางสุนีอยู่สุข นายศิวโรจน์จิตนิยม นายภัทรพงษ์เหลืองทอง ผู้ทรงคุณวุฒิ และนายเอกศักดิ์ เศรษฐพิสาร เจ้าหน้าที่สำนักงานจ่าจังหวัดกาญจนบุรี เลขา ได้เดินทางไปยังวัดอุดมมงคล วัดเขาน้อย ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อทำหน้าที่ตรวจประเมินผลงานพิจารณาคัดเลือกผู้ใหญ่บ้าน ที่เสนอชื่อเข้าประกวดเข้ารับรางวัลยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายธนณัฐ ศรีสัน นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี กล่าวต้อนรับคณะกรรมการประเมิน นางภูวณี ทับมลิผล ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ บ้านหัวนาล่าง ตำบลปากแพรก เป็นผู้เข้ารับการประกวด นำเสนอผลงานของตนเองในด้านต่างๆ ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านจนถึงปัจจุบัน โดยมีนายอนุสรณ์ สง่าแสง ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองกาญจนบุรี นางนันทกร บุญสร้อย ปลัดอำเภอเมืองกาญจนบุรี นายปาโมท อุ่นจิตสกุล นายกเทศมนตรีเมืองปากแพรก นายจรัญ ยิ่งภิญโญ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อำเภอเมือง และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน และภาคประชาชน รวมถึงคณะกรรมการหมู่บ้าน และประชาชนตำบลปากแพรก มาให้กำลังใจในการประเมินครั้งนี้เป็นจำนวนมาก พร้อมร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมการตรวจและประเมินผลงาน การคัดเลือกผู้ใหญ่บ้านเพื่อเข้ารับรางวัลยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ด้วย ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชาไหลวารินรายงาน